สูงนะคะรูปร่างเป๊ะเลย แต่เธอคนนี้ยอมสละเลยนะคะ มาที่ใช้เครื่องสำอางออกให้โลกได้เห็นว่าหลังจากที่ใช้เครื่องสำอางออกแล้วหน้าที่แท้จริงของเธอเป็นอย่างไร ว้ายเดี๋ยวคุณจะได้เห็นนะคะที่เธอยอมแสดงความเป็นตัวหน้าของ
บ่ซื้อแล้วนะอยากอยุธยาบ่ก็
กาละแมด้วยนะ
<laughs> เดินเดินเดิน
มัน
อืม
ทั้งเป็ดทั้งปลา ไอ้ตอนเล็กๆมันเดินข้ามถนนนะขำกระจายเป็นพัดแถว
ห้าสามร้อยค่ะ
ไปแอมมูวี่
มาขึ้นไปคุณวิภาจะถ่ายรูปให้
ก็ถ่ายหนู
เออนั่นแหละกับคุณยายนั่นแหละ นั่นมีควายให้นั่งด้วย
ห้ามนั่งไหม ไม่หรอกนะ
อันหนึ่งสอง คุณวิภาไม่ยิ้มเลย อันหนึ่งสอง อ่าสวยมากเลยครับสวยมากเลย
เอาเดียวก่อนเดียวก่อน เฮ้ยมันหมุนได้
อันหนึ่ง สอง อ่าโอเคครับเอายายกิดเข้าไป คนละข้างเลยคนละข้าง สอง เดี๋ยวนะครับ หนึ่งสอง อ่าโอเค อ่าโอเคครับ